สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาแนะนำรถบ้านแท้นะคะ สวยๆค่ะทุกท่าน Toyota Soluna นะคะ คันนี้เป็นรุ่นของมุมส้มค่ะ รถบ้านแท้ปี 97 นะคะ
ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะคะ
รถสวยนะคะ เครื่องยนต์ 1,500 ซีซี วิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยนะคะทุกท่าน ขับขี่คล่องตัวนะคะ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างพอได้ค่ะ สามารถขับทางไกลกันได้สบายๆเลยนะคะ ภายในค่ะทุกท่านเกียร์ออโต้นะคะ พวงมาลัยแต่งค่ะ สภาพแบบเดิมๆนะคะทุกท่าน ไม่ใช้งานได้ครบนะคะ 300,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ผ่านการใช้งานมานะคะ ภาษีพรบปี 64 เล่มเอกสารชุดโอนครบนะคะ ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ หรือต้องการที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์ติดต่อในคลิปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินต้องขอลากันไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ